สาม สอง หนึ่ง ไปอ่ะเอาเดี๋ยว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  กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับ Happy Room ใน อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ บอกเลยว่าที่กลับมาครั้งนี้เนี่ยพอดีว่าอยู่ๆครับ Happy Room เนี่ยมีการ update เพิ่มเติมครับ ผมเลยอดใจไว้ไม่ได้ฮะ ต้องมาเล่นให้คุณผู้ชมดู แต่ก่อนหน้านั้นครับ ก่อนที่เราจะสามารถไป update ใหม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องเล่นโหมดธรรมดาให้ปลดล็อกอ่า หนึ่งหมื่นหกพันสิบ แต้มก่อนนะ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย แต้มหรือ สิบ แต้มไม่รู้ช่างมันฮะ เรามาเริ่มทรมานกันเลยดีกว่าครับกับเกมแรกในวันนี้ ไป ผมเชื่อว่าการวางแผนของผมนั้นจะทำให้ได้ damage ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน แต้มเป็นแน่แท้ด้วยความโหดร้ายทารุณในจิตวิญญาณของผมดูครับ หัวขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหสะใจเป็นที่ แชบ แชบ เบสอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะเบสออลจี <laughs> เป็นไง ความสามารถของผมนี่ ครั้งเดียวนี่ผ่านเลยนะฮะ และเราก็ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้เห็น Fatality อันใหม่ด้วยนะครับ อ่ะ ช่างมันฮะ เมื่อเราผ่านนี่ไปแล้ว เราจะออกไป แล้วเราจะไปที่เมนเมนู นี่ครับ เห็นนี่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไป อ้าว นี่มันห้องทดลองแบบเปิดนี่ ไหนมาดูกันซิว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เอ๊ะ นี่ปุ่มอะไรไหนกดสิ เฮ้ย หมวก เราสามารถใส่หมวกให้เจ้าดัมมี่ได้ด้วยครับคุณผู้ชมฮะ และนี่อะไร ต้องปลดล็อกทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ achievement และอันนี้นะตัดหัวมันด้วย อ่า พวก melee weapon นะฮะ ก็เป็นพวกอาวุธตีใกล้ พวกดาบ พวกอะไรที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ย แต่แบบหุ่นยนต์แม่งหัว เอ้ย ไม่ใช่เจ้าดัมมี่ผมนี่หัวมันขาดก่อนไง ก็เลยอดนะ อ่ะ นี่ครับ โอ้โห แมกนิโต้ปะเนี่ย ใช่แมกนิโต้ปะวะ เออ ช่างมันฮะ เอาเป็นว่าเราใส่หมวกให้มันแล้ว ผมเชื่อว่าเจ้าหุ่นดัมมี่ของเรานั้นเนี่ย น่าจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นแน่แท้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขามีอะไรเนี่ย ด้านขวาตรงนี้ครับ มีขึ้นด้านบนแล้วก็มีไป มีขีดเหลืองๆไปด้านข้างด้วย ด้วยจินตนาการอันล้ำเลิศของผมนั้นเนี่ย ด้านบนด้านข้างเนี่ย พลาสมากันต้องมา เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันลงมา พอลงมาเสร็จปุ๊บ ให้พลาสมากันเนี่ยยิงไปทางซ้ายเพื่อเช็คดูว่า ในแมปนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรฮะ เอามา ลุย ยิงมันปิว เฮ้ย ใช้ได้ ตกเยอะ เออ ปลดล็อก ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จกันเลยทีเดียวนะฮะ ไกลถึง ห้าสิบ เมตร สูง สิบ เมตร อืม เอานี่เราทำมาด้านซ้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปปลดล็อกด้านขวากันบ้าง อ่ะ อันนี้ โคตรง่าย easy easy มาก มึงย้ายมานี่ อ่า เอาละ ตรงนี้เลย อึ๊บ พร้อมไหม ออกเดินทาง ไป ปูน เอ้ยทำไมมัน มาแค่นี้เองวะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันต้องไกลกว่านี้ เมื่อกี้เราวางไว้ตรงไหนวะ ลองขยื่นดูครับ ลงมา จู ยิงนี่ ไกลแน่นอนความสูงก็เกินแล้วแวบ เอาละเราปลดล็อกความสำเร็จอีกหนึ่งแล้วครับบอกเลยว่าความสูงเราก็ได้มากขึ้นนะฮะ เอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะเอาละตอนนี้เราเหลือด้านบนครับด้านบนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเตี้ยเกินไปผมต้องทำให้ได้มากกว่านี้ โดยการวางแผนของผมนี่ฮะมันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆ อย่างแรกเลยเราต้องทำให้เจ้าปืนเนี่ย จะไม่ต้องทำให้หุ่นดัมมี่มันลอยฟ้าครับ ด้วยความคิดที่ผมเคยทำมาก่อน เอาปืนกลเนี่ยนี่มันปืนลูกซองนี่หว่า เอาปืนกลเนี่ยนะฮะดันตูดมันให้มันลอยอยู่บนฟ้า ลุย ปักปักปักยิง ยิง ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย พอไอ้นี่แม่งยิงขึ้นไปแม่งยิงไม่ถึงครับคุณผู้ชมฮะ ไม่เป็นไรฮะ นี่เลยข้าจะชาร์จขุมพลังโจมตีเจ้า จากด้านล่างนี่จะยิงไข่ให้แตกเลยเดี๋ยวก่อน ลุย ปิ้ว ไอ้ยะเป็นไงเรียกว่าขึ้นสู่ยอดฟ้า หมวกหลุดเอ้าไปข้างๆอีก ตั้งยี่สิบเมตรช่างมันฮะ อ่ะหยุดหยุดแกหยุดเลย เอาละเดี๋ยวเราจะพาเจ้าออกตะลุยอวกาศ เราต้องมีการวางแผนกันนิดนึง ผมคิดว่าไอเนี่ยเนี่ยจำเป็นนะฮะอีกอันนึงครับคือเราต้องล็อกเจ้าดัมมี่ฮะไม่ให้โยกซ้ายโยกขวา เออนี่ครับ เลื่อยนี่เป็น the best of lock เลย กดก่อนอ่าอันไหนวะ ตรงนี้อ่า แล้วเพื่อไม่ให้มันไหลไปด้านซ้ายหรือด้านขวา นี่เลย อึ๊บอึ๊บ อ่ะ ตังเราไม่จำกัดครับอยากกดอะไรก็กดนะอ่ะมาต่อกันดีกว่า ไปครับไปครับเตรียมตัวฮะ เราจะส่งคุณขึ้นสู่ยอดฟ้าเดี๋ยวข้าจะพาแกไปตะลุยอวกาศนะด็อบบี้เอ้ยมันชื่ออะไรวะบ๊อบบี้เออ พร้อม ลุย ขึ้นไปบ๊อบบี้เดี๋ยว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  รู้สึกว่ามึงเตี้ยกว่าเดิมอีกเอาใหม่ บ๊อบบี้แกนี่มันอ่อนแอซี่จริงๆนะ นี่เลย นี่มาอยู่นี่อ่าแกลองมาจุ้มปุ๊กกันอยู่ตรงนี้นะ ข้าเชื่อว่าคราวนี้แหละมันต้องสำเร็จอ่ะ โอเคอยู่ใกล้ชิดกันไว้นะเจ้าเลื่อยน้อย ลุย ส่งขึ้นสู่ยอดฟ้าไปนี่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าความรุนแรงของมันนั้น ปลดล็อกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังลงไม่ถึงเอาไปไหนไปไหนล่ะดอบบี้ แต่ช่างมันครับบอกเลยว่าหาได้แคร์ไม่นะฮะผมสามารถทำภารกิจส่งมันขึ้นฟ้าได้สำเร็จแล้ว เอาล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะด้วยความฉลาดล้ำของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าไอ้นี่มันน่าจะใช้ได้ มันล็อกคุณผู้ชมครับ ผมเสียใจมาก สิ่งที่ผมต้องการคืออะไรรู้ไหมฮะ คือให้มันขี่จรวดแล้วพุ่งไปเว้ย คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ คุณผู้ชมดูมันสิ เพดงเพดานก็ไม่มี จรวดก็วางไม่ได้ เสียใจเป็นยิ่งนักเอ๊ะทำไงกับมันได้บ้างวะเนี่ย อืม คุณผู้ชมต้องช่วยผมคิดแล้วฮะว่าเราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง เจ้านี่ไม่ได้ อืมนี่ล่ะ เด้ง มันก็ดูเบาๆอ่ะมันไปไม่ถึงอ่ะ อ่ะถ้าลองนี่ไปด้วยล่ะ ไป เออ สรุปแรงกว่า laser beam นี่โกรธเลยนะ อืมก็ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ถ้ามันโดดไปตรงนั้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวนะ จากที่ผมคำนวณไว้แล้วก็ นี่ปุ๊บลงมานี่ปั๊บโผล่ขึ้นนี่ปุ๊บผ่านนี่เสร็จปั๊บแล้วก็มี เจ้า laser beam รอยิงครับคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่ามันต้องสำเร็จแน่นอน ไป ทางขวาทางขวาเดี๋ยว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 ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนยิง laser beam ทำไมมึงไปแค่นี้เนี่ย รู้สึกผิดหวังเป็นยิ่งนักเอาละแต่ไม่เป็นไร มันต้องมีวิธีสิ เรามีปลาปิรันย่าอยู่ให้มันลอยขึ้นมาติดปลาปิรันย่าแล้วก็ค่อยยิงเอาใหม่ฮะ ฟึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงนี่ก็ขยันลอยสูงเหลือเกินนะฮะ เอาละปลาปิรันย่า ยิง ไม่ถึงสักที คุณผู้ชมครับยิง อ้าว ให้ไปขวาแม่งไปซ้ายเฉยเสือกได้เยอะด้วยนะเนี่ย เอ๊ะไม่ได้ดังใจเลยเว้ย เอาล่ะในเมื่อที่มันจะไปซ้ายขวาเนี่ยมันได้อยู่แค่นี้ ไหนดูซิมีอะไรที่จะส่งมันไปสู่สวงสวรรค์ได้อีกบ้างนี่เลย เอาล่ะ โดนแน่ อ้าวปืนกูยังไม่ทันยิงเลยมึงรีบไปซะแล้ว เอาใหม่ อึก เออมันก็มันก็มันก็ดีแปลกๆ อืม ผมว่ามันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ ถ้ามันลงมาแล้วมันลอย มันลอยตรงนี้แล้วยิงเข้าไป อืม ว่ามันยากเสียเหลือเกินเว้ยเฮ้ย ผนังผนึงก็ไม่มี ระเบิดก็ใช้ไม่ได้ จรวดก็ใช้ไม่ได้ไม่งั้นจะส่งไปสู่สวงสวรรค์ละ ไอ้นี่ก็ได้แค่นี้ ถ้าปล่อย monster เนี่ย monster มันจะหนีเราออกไปนอกกรอบไปวะไหนลองสิ อืม เอาล่ะไป เดี๋ยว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 คุณผู้ชมครับ อ่า เฮ้ยกรรมกร กลับมาทรมานมันก่อน monster กูหายหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย เอาล่ะอันนี้ล่ะ แหมงวดนี้ความทรมานมันไม่สาแก่ใจผมเลยเนี่ย แต่อันนี้มันก็ได้ได้เป็นความรู้สึกที่แปลกไปครับมันจะได้ดีดเหมือนเหมือน feeling เวลาเราถีบเพื่อนนะฮะถีบให้กระเด็นออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ยถีบแบบคนที่เราแค้นแบบมึงกระเด็นไปไกลๆเลยนะเว้ยยิง เดี๋ยวเดี๋ยว black hole แม่งดูดอยู่กับพี่ เอาล่ะ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้แหละ เราก็จัดการครั้งสุดท้ายครับ คุณผู้ชมลองจินตนาการไว้เลยนะครับว่า คนที่ผมกำลังจะดีดขึ้นไปนั้นเป็นเพื่อนที่น่ารักของคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมทั้งหลายนั้นปลื้มใจมากครับที่มีเขาเป็นเพื่อนนะฮะอืมทั้งนั้น เชื่อว่าทั้งนั้นอืม เอาล่ะ วางปึกปึก ไม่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 อันเดียวพออันเดียวพอ นี่เราต้องล็อกมันไว้อยู่กับที่ เอาใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆเลย วางนี่ไปก่อนเลย นี่เลยให้มันขึ้นขึ้นไป จับนกตกปลาเลยฮะ เอาล่ะ อึบ อึบ เราจะยิง ทั้งหมดที่เม เดี๋ยวจะแช่แข็งมันด้วยเดี๋ยวก่อน แล้วก็นี่ ให้มันลงมาใกล้ที่สุด เออ จะต้องลงมาถึงนี่เลยเข้าใจไหม เอาล่ะ พอมันลงมานี่ปุ๊บ อ่ะ หวังว่ามันจะตรงตามแผนผมครับแต่แค่นี้มันยังไม่ทรมานพอไหนๆจะให้มันลอยขึ้นฟ้าแล้วให้มันแข็งตายกลางอากาศไปด้วย เออเป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่ามาหืออือความแค้นเนี่ยฮะ คนเราเนี่ยมันต้องมีการแก้แค้นเว้ยเป็นคนแบบไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นแต่แค่จำแล้วไม่ลืมแค่นั้นเองรอโอกาสอยู่เอามาถึงเวลาที่จะแก้แค้นแล้ว เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่งปล่อยจรวด แช่แข็งแล้วยิง คุณผู้ชมครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่รู้สึกรุนแรงยิ่งนักและล่วงลงมา ปัก ยังอุตส่าห์กระเด็นไปด้านซ้ายกูอีกนิดหนึ่งแหม โพสท่าเท่เลยนะมึงเนี่ยฮะฮะเจ้าบ๊อบบี้ เรียกได้ว่าเราทำลายสถิติความสูงใหม่ครับตอนนี้ ห้าสิบเก้าจุดหก เมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยินดีกับผมด้วยนะยินดีกับตัวเองด้วยเว้ยกูเอาล่ะ ผมรู้สึกว่า ความการแช่แข็งเนี่ยมันอาจจะช่วยฮะช่วยในการที่แบบเด้งสูงฉะนั้นเนี่ยผมก่อนจะจากกันไปเนี่ยขอเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เราอาจจะทำให้มันกระเด็นไปทางซ้ายเพิ่มได้อีกก็เป็นได้ ติดเลย เอาล่ะ แกโดนแน่ๆ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ใส่ชื่อคนที่คุณแค้นแล้วลุยกันเลย ไปชู หัวขาด เปรี้ยงเดียวนี่หัวขาดเลยนะครับเนี่ยบอกเลยถึงความโหดร้ายทารุณ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นเร็วมากครับแต่อันเนี้ยผมว่ามันทำให้มันกระเด็นไปไกลไปหน่อยมองไม่ทันเอาตรงๆดีกว่า สาม สอง หนึ่งไปอ่ะเอาเดี๋ยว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 โอ้โห หก หกสิบแปดจุดห้าเมตรนะฮะ แต่ผมยังไม่เอาเมื่อกี้จะกด slow motion แม่งกดคูณสองเลยเห็นไม่ชัดเอาใหม่ ใส่ชื่อคนที่คุณแค้นแล้วเดี๋ยวเราจะถีบเขาขึ้นไปสู่ยอดโอกาสอืมไป ศูนย์จุดสองห้า พร้อม ยิงเย่เดี๋ยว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 มึงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน หยุดเลยหยุดเลย มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่ามันไม่ใช่แบบเมื่อกี้เอาใหม่ สาม สอง หนึ่งไป เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมฮะบอกผมหน่อยฮะ เออเอาใหม่ลองเลื่อนนี่มา ไว้ตรงนี้ เมื่อกี้มันอาจจะเกิดการไม่สมดุลเอาอินสองอันนี้ออกก่อน สาม สอง หนึ่งไป นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยทำไมมัน ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเอาสองอันนี้ออกสิ อ๋อ อันนี้มันไม่เท่ากันนี่เองเอาใหม่ ยิง เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คุยกันไว้เอาออกเอาออก มันอาจจะอยู่ด้านใต้พอเจ้าน้ำแข็งเนี่ยมันอยู่ด้านข้างใต้ครับพออยู่ข้างใต้เนี่ยมันก็เลยยิงดันให้มัน ลอยฟ้าขึ้นไปฮะ เอาละ อีกสักทีนึงเว้ยครั้งนี้แหละมันต้องมันต้องขึ้นสูงไฟ เอาละฮะเอาละครับ เดี๋ยว มึงลอยเป็นเฮ้ยมึงลอยเป็นบัตรไรเยียนเลยเอ้ย ไม่ใช่แล้ว ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนี่แน่ๆ อีกที นี่เลยครับอ้าว คุณผู้ชมครับ หยุดเลย ทีอย่างนี้มึงได้นะ ดูครับคุณผู้ชมครับพอผมเร่งความเร็วแม่งขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตร ดู เดี๋ยวดูสถิติรวม อ่ะ เจ็ดสิบหกจุดเก้า มันเกิดมันมันมันเกี่ยวกับความเร็วด้วยเหรอวะเอาใหม่มา slow motion ไป ยิงยังยิงยังจะยิงยังยิงยิงยิง ยิงดิ มันไม่ยิงสักทีวะคุณผู้ชม ยิง อ่ะ เออ คุณผู้ชมครับผมว่าปืนมันบั๊กเว้ย คิดเหมือนผมไหมพอ slow ปุ๊บปืนมันยิงไม่ออกเห็นปะจนไอ้เจ้าบ๊อบบี้มันตกลงมาแล้วเนี่ยอ่ะไหนลองโหมดธรรมดาสิ ยิงอ่ะละคราวนี้ละ slow motion ได้แล้ว ขึ้นไปได้ถึง ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบสาม อ่ะละสุดแค่นี้ก็สุดแค่นี้ครับผมเหนื่อยกับความพยายามของผมเต็มที่แล้ว ไหนลอง test แบบเร็วๆดิไป เออ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นเหมือนผมนะฮะว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนบนท้องฟ้าผมเห็นอะไรบางอย่างอะ เอาล่ะช่างมัน เดี๋ยวผมน่าจะต้องส่งขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งเพื่อสังเกตดูฮะ พอเร่งความเร็วเป็นลำดับที่สองครับแม่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ฮะ มันเป็นที่อะไรวะ อีกสักทีเว้ย เชื่อไหมตอนเมื่อกี้มันลงมาเนี่ยตรงผ่านกลุ่มเมฆเนี่ยผมเห็นบางสิ่งบางอย่าง ไป ปึ๊บ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่มันต้องมีมันต้องมีผมเชื่อว่ามันมี ไม่มี หรือว่าผมหลอนไปเองวะคุณผู้ชมฮะ เอาละฮะ ยังไงก็ตามนะฮะ ไม่ว่าผมจะหลอนหรือไม่หลอนเนี่ย ขอดูตรงนี้หน่อยสิ ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่า อ่า unlock ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ achievement นะ แล้วก็ต้องทำ damage เยอะๆนะ พวกนี้มันจะปลดนะ ต้องไปเล่น เดี๋ยวต้อง น่าจะต้องกลับไปปลดล็อกในโหมดธรรมดานะฮะ อะไรยังไงก็ตามแต่นะครับ ในการทรมานในคลิปนี้เนี่ยอาจจะดูไม่โหดร้ายทารุณไม่รุนแรงนะครับ แต่เราก็ได้ทำการถีบคนที่คุณเกลียดนี่ขึ้นลอยฟ้ากันเลยทีเดียวเรียกว่าไปไกลถึงดวงดาวกันเลยนะฮะ แล้วยังไงก็ตามนะฮะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยชอบหรือไม่ชอบเนี่ย คอมเมนต์บอกไว้ด้วยอยากให้ทำต่อไหม คอมเมนต์บอกไว้ด้วยหรือถ้าเมื่อกี้เนี่ยบนก้อนเมฆที่ผมถามว่าเห็นอะไรไหมถ้ามองเห็นเนี่ย คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะ ยังไงก็ตามฮะ ไปแล้วนะ บายจ้าเจอกันคลิปหน้าไปละ